ก็จะเป็น
Okay, it's okay or not?
ยังแทมรีนนะครับ
Too much. Uh,
<laughs> Good good นี่เขาบอกว่ากินไม่ได้ครับ
To make appointment admit.
<laughs> เตรียมตัว admit เลย นี่ครับ อยู่ที่ โรงพยาบาลอินเดียนะ แทมรีน นี่ก็จะเป็นพริกแห้งและหอมเตรียมครับ สำหรับการตำแทมรีน อย่าลง อืม นี่ กับคุณรัชโย นะครับ นี่ ไม่ใช่กะปิ อะไรนะ
น้ำพริกปู
<laughs> น้ำปู
น้ำปู
น้ำปูครับ
น้ำปูครับ
น้ำปูจากเจียงแสน
น้ำปูจิงแสนครับ
ของใครก็ของใครก็น้ำปูนี่
ของ ของช่องแง่ทรายครับ
ไม่ใช่ ของจ่าเทวัน
ของ อ๋อจาเทวันครับ
เออจ่าเทวันครับ
จาเทวันที่ไปลักมะม่วงมันมาใช่
<laughs> นี่ครับโอ้ ยังแชมเบอรีนกินได้ยังชิมมั้ยชิมมั้ย ชิมชิมชิม อ้าว
อืมเปรี้ยวปาก
ชิมนะครับพี่มดจะชิม อ่า
อื ม
มันใช่เลย <laughs> ไปครับ เข้าแรงครับ อย่างเงี้ยมันก็ขาดออโต้ลูปสิครับตอนเนี้ย เราต้องมีน้ำออโต้ลูปไหม กินอย่างงี้
ต้องมีครับ
มันต้องมีออโต้ลูปนะครับ
แล้วก็ต้องกินกับพริกแงะด้วย มีแป้งนะชอบอะ
<laughs> จัดไปครับออโต้ลูปคนละหนึ่งป๋อง